ตอนบ้านได้ท่วมมัน หลับหูหลับตาตกทั้งคืนถึงเว้นแห้งแห้ง โอ้ มึงเหอะพี่น้องเว้ยผักค่อยนะไปเบิดละ หาต้นทุนไหม หาทางใดต้นทุนเนี่ยบัดเนี่ยวะ ปลามันไปเบิด ว้า ว้า โง่ยไปเบิดเหลี่ยย่อมเดี๋ยวน้อยๆปลาหักทางนั้นก็ไปเบิด <laughs> เบิดเบิดไปเบิดแท้ๆผักปลานั้นหิงลาบหลายหัว ว้า เสียหายนี่ประมาณสี่ไร่ เสียหายย่างไปเบิ่งน้ำห้วยกันเนาะบัดเนี่ยห้วยใหญ่บัดเนี่ยอันทางนั้นห้วยน้อยละ น้ำล้น โอ้ยลมไหล ขี้เลน ขี้เลนขี้เลนขี้เลน โมเนาะว่าล้นสู่ทาง มันเข้าทุกทางเลย อือ โอ้ย อือ นี่ เบิ่งด้วยอันนี้แห้งแล้วเนี่ย ว้ามันล้นขึ้นมาฮอดถึง โอ้ว้ายังเยอะอยู่น้ำอ่ะว้า โอ้ทางนั้นเสาะไปเยอะละตาฟังอ่ะว้า อันนั้นเขามาตรงปลากัน ว้า น้ำวน มันล้นเข้าทุกทางแท้ๆทางนั้นเป็นเกาะกลางแล้วค่ะ อืมเมื่อคืนนี้มันก็ล้นตรงหัน ตรงนั้นล้นขึ้นไปป้าหักขึ้นไปพุ่นอีกคือกัน ทาง ว่ามันท่วมบ้านเนาะ ข้ามถนนคอนกรีตไปเลย มันจะเป็นฝ่าย อืมนี่มงดินตาสักนี่ก็ เสาะเข้าไปลายละ โอ้ย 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 ลมคักแท้ตรงเนี้ย ไปได้บ่เนี่ย หลักแดนตาสักหลักหนึ่งตรงนี้ไปอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในป่าหักติ บลมมุงนะมันดินไปแล้วเด้
แก้ถึงอีกบ่ได้ละเฮาเฮ็ดหนึ่งบ่ได้ง่ายเด้
บ่ละ เอาเพื่อนว่าหนาวสิเข้ามาแล้วหลังวันที่สิบนี้หนาวสิเข้าแล้วเหรอวะสัตว์ บกล้าแล้วสั่งเบียร์ไว้แล้วนะรุ่นต่อไปอ่ะ ที่สิบแปดสิบเก้าเนี่ยแล้วมันสิปลูกได้บ่เนี่ย ฮะ
มันทางได้เหิน
ข้างล่างก็ปีนลงเลยมันเซาะล่างห้อมอ่ะ เนาะอันนั้นที่เขาเฮ็ดกันน้ำให้นะมันเซาะ ทางเฮิงพังแล้วข้างล่างปีนลงมาแล้วปูนนะนะ
นี่ว่าไปตาฮักเขายังว่าโอ้ย
ปีนลงเบิดอิดพังลงเบิดน่ะนะวะ โอ้เถียงหันยังอยู่เนาะแข็งแกร่งอยู่เถียงอ่ะโอ้พี่หลักแดนเราอีกอะ หลักแดนตาสักนอนละง้างอยู่อย่างอีกอะวะ โอ้มาเป็นโพนมุงนี่แล้ววะ มุงนี่สูงเลยบัดนี้มันเซาะมาอยู่ที่เบิดอะ โอ้ปลาหักปลานั่นก็ได้วะ หัววิทย์อันไหนหัวยิงนะเห็นอยู่หันน่ะเนาะ เห็นหัวเดียว เออใส่ยางใส่ยางให้มันไว้นะอีกหัวนึงบ่เห็น มันน่าที่อยู่แถวนั้นนะวะ ถ้าบ่อยู่มันก็ต้องมาหมักอยู่แถวนี้นะเนี่ย บ่ได้เมียนดิ หัววิทย์หัววิทย์ เห็นหัวเดียวหัววิทย์ก็ได้ โอ้หัวมันค่อยนะหัว อันนี้ลึกบ่น้อเนี่ย ลึกบ่เนี่ย ไปได้บ่เนี่ย โอ้โหโหโหไปบ่ได้หรอวะ ลมแหะ ว้ามันค่อยอะทอนนะ นี่เหลือน้อยเดียว น่าจะบ่น่าจะบ่ได้ผลผลิตแล้วล่ะน่าจะเน่าหมดแล้วล่ะบัดเนี่ย เพราะมันขี้เลนมาถมเยอะแล้ว เนาะ โอ้ยตกลุบ ตกลุบตกลุบตกลุบ โอ้ ไปได้บ่เนี่ยล่ะลมแท้ อืด อืดโอ้ยโอ้ยโอ้ย หนักทุเล อือหือ ว้าหัวมันนะ โอ้โห เอ้ย